การปฏิบัติงานในพื้นที่ ผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้มีการยื่นเบิกสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น การยื่นแบบเบิกผู้ประกันตน จะต้องครุ่นคิดว่าเอกสารที่ส่งไปยังสำนักงานประกันสังคมได้รับเอกสารหรือยัง
จากวันนั้นเธอฉัน
มีการอนุมัติให้หรือยัง
รู้จัก
เมื่อผู้รับบริการอยากรู้
เราต่างรักผูกพัน
ไม่มีช่องทางใด
มากมา
นอกจากโทรศัพท์ติดตาม
ย
งานมาตรา 40 ได้เล็งเห็นความต้องการของผู้รับบริการที่คาดหวังไว้สามารถตรวจสอบได้อยู่ขั้นตอนไหน
มีเพียงพอที่จะแบ่งปัน ให้คนอื่นๆอีกทั่วไป ยิ้มจากใจ
งานมาตรา 40 จึงได้เกิดแนวคิดที่จะพัฒนาช่องทางในการตรวจสอบเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการให้บริการ
ง่ายๆอย่างนั้น คนต่างคน ต่างควา มคิดอ่าน
ผู้ประกันตนสามารถกรอกแบบผ่านระบบโดยสแกน QR Code กรอกแบบฟอร์ม
ใจต่างใจ ต่างควา มคิดต่า
ระบบจะส่งไฟล์ PDF ไปยังอีเมลที่ต้องการ
ง แต่ความรักที่เราให้ไป
และสามารถพิมพ์แล้วนำส่งได้ทันทีด้วยตนเองและสามารถตรวจสอบผลการวินิจฉัย
ไม่เคยจะจืดจาง ไม่เคยเลือนลางจากใจเรา
โดยใช้เลขที่บัตรประชาชน สามารถดูประวัติการเบิกได้
ด้วยรักจากสปส
โดยผ่านระบบ Web Application Smart M40
ที่มีให้คนมากมาย
การบริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ยื่นแบบเบิกสิทธิประโยชน์
ใจส่งใจถึงใจกันได้ไม่ห่าง สร้างรอยยิ้มด้วยความเข้าใจ
ตลอดจนพัฒนา Web Application Smart M40 for User เจ้าหน้าที่
ด้วยจริงใจ และเป็นกลาง
เพื่อเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพจากเรา
เราสร้างได้ด้วยตัวเรา เอง
ทีม Smart M40
เราเข้าใจ
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ใน ฝัน ใหญ
งานมาตรา
่